สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับเรื่องราวกับกิจการเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของตลาดซื้อขาย เป็นเรื่องของแมนยูเอเวอร์ตันใครก็ตามที่เป็นแฟนผี เป็นแฟนทอฟฟี่ มีแต่ข่าวดีข่าวดีและข่าวดีเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปนี้นะครับ ฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยครับ ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงก็รบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนนะฮะเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่แฟนผีเนี่ยเหงาหงอยเศร้าสร้อย มองเชลซีโอ้โหเสริมทัพแบบถล่มทลาย ห้าหก ตัว มองทางอาร์เซนอลนี่ก็เสริมเหมือนกันไหนบอกว่าไม่มีตังค์นะฮะมองทางด้านของแมนซิตี้ออกตัวไปแล้วสองราย แม้กระทั่ง อริตลอดกาลไม่เผาผีในชาตินี้และก็ชาติไหน อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยก็เสริมไปแล้วอย่างคอสตาซิมิกัส แล้วเมื่อไหร่ทีมกูจะเสริมบ้างนะครับโอ้โหตอนนั้นแฟนผีแบบ เซ็งมากๆเลยแล้วก็มีการก่นด่าเอสวูดเวิร์ดเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่เมื่อคืนนี้ครับ แฟนผีได้รับข่าวดีหลังจากที่ฟราวิซิโอโรมาโนนะครับนักข่าวระดับ tier one มีความน่าเชื่อถือสูงมากรายงานว่าตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวดอนนี่ฟานเดอเบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหนับหนึ่งแล้วนะฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอาจจะยังไม่เป็นทางการแต่แนวโน้มอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่คือนักเตะคนแรก สำหรับในชุดปัจจุบันชุดใหญ่นะครับที่ แมนยูนะครับเสริมทัพในตลาดรอบนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์แล้ว ไล่เรียงกันไปทีละช็อตทีละช็อตครับเป็นไทม์ไลน์เลยเกี่ยวกับดอนนี่ฟานเดอเบกครับดอนนี่ฟานเดอเบกครับมีข่าวกับแมนยูสองวันติดติดกัน โดยเริ่มจากมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือรายงานนะครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อเอเย่นของดอนนี่ฟานเดอเบกมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ครับ แล้วตัวดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยถูกทีมงานนะครับแมวมอง scout ของทางปีศาจแดงเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นมาหลายเดือน แล้วได้มีการนำเอาชื่อของดอนนี่ฟานเดอเบกไปคุยกันบนโต๊ะประชุมของทางปีศาจแดงหนึ่งในนั้นก็มีโอเลกุนาโซชา มีเอสวูดเวิร์ด บทสรุปของการทำงานเกี่ยวกับดอนนี่ฟานเดอเบกก็คือ เด็กคนนี้เหมาะสมตรงตาม character ตรงตามสเปคที่โอเลกุนาโซชาต้องการ นั่นคือประเด็นแรกครับ ประเด็นต่อมา สื่อมวลชนหลายสำนักรายงานตรงกันว่าอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมยังคงรอข้อเสนออย่างเป็นทางการของทีมอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาซื้อตัวดอนนี่ฟานเดอเบก ในตลาดรอบนี้ แล้วในเวลาต่อมาครับก็มีการรายงานว่าบาร์เซโลนาครับยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าโรนัลด์คูมันเนี่ยอยากได้ตัวดอนนี่ ฟานเดอเบคเข้าไปร่วมทีมได้ออกมาปฏิเสธทุกการติดต่อที่จะดึงทางด้านของดอนนี่ ฟานเดอเบคไปร่วมทีมในฤดูกาลต่อไปครับ นั่นหมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตกเป็นข่าวกับดอนนี่ ฟานเดอเบคมาโดยตลอด เป็นทีมตัวเต็งในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ จากนั้นก็มีข่าวว่าดอนนี่ ฟานเดอเบค พร้อมและ แพ็คกระเป๋าเก็บข้าวของอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แสดงความต้องการที่จะย้ายไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกและตัวเขาเองครับก็มองว่านี่คือโอกาสอันดีในการย้ายทีมด้วย แต่เขาเองก็รอในการที่จะมีทีมไหนยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาเขาได้มีการพูดคุยกับทางเอเย่นต์นักเตะแล้วว่า มีหลายทีมให้ความสนใจในตัวเขา อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับรับรู้ฮะ ว่าดอนนี่ ฟานเดอเบคเนี่ยอยากจะย้ายออกและอยากจะไปที่พรีเมียร์ลีก อาแจ็คก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้ติดไฟแดงติดตั้งไฟเขียวให้เลยแต่ขอเลยข้อเสนอที่เข้ามาเนี่ยต้องเป็นที่น่าพึงพอใจครับโดยต้องการที่จะได้สี่สิบล้านยูโรอันนี้คือค่าตัว add-on อะไรค่อยว่ากัน จากนั้นครับเอริกเทนฮากกุนซือคนเก่งของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม ก็มีการให้สัมภาษณ์บอกว่าดอนนี่ ฟานเดอเบคจะไม่มีส่วนร่วมในเกมอุ่นเครื่องที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเจอกับคู่แข่งอ่ะอย่างเช่น ครั้งล่าสุดเนี่ยเจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ดอนนี่ ฟานเดอเบคจะไม่มีส่วนร่วมจะถูกแยกซ้อมไปเพราะว่าเขากำลังมีส่วนในการที่จะย้ายทีมในตลาดรอบนี้ แนวโน้มอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเอเย่นตัวอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมตัวดอนนี่ ฟานเดอเบคก็คือพร้อมและในการที่จะทำดีลในตลาดรอบนี้ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นจากใครนะ แม้ว่าจะไม่ใช่บาร์เซโลนาหรือว่าจะมีทีมอื่นเข้ามาหรือจะเป็นแมนยูไนเต็ดเข้ามาแต่ขอให้เข้ามาเถอะ เรารออยู่แล้วไงซึ่งตอนนั้นน่ะก่อนที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับ ทางสื่อต่างๆทุกสำนักบอกว่า ตอนนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ว่าจะเอาตัวดอนนี่ ฟานเดอเบคหรือเปล่า เพราะอาแจกไฟเขียวและแน่นอนครับเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซา ซี อี โอ ของอาแจกอัมสเตอร์ดัม ก็เป็นอดีตนักเตะของทางแมนยูเป็นผู้รักษาประตูระดับตำนานเหมือนกันเป็นพวกเดียวกันคุยกันง่ายเจรจากันคล่องตัว ดังนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับทางแมนยูไนเต็ดเพียวๆเลย จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ครับ สื่อดังจากเดอะเทเลกราฟนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวระดับ tier one ของ The Guardian ซึ่งเป็นสำนักที่น่าเชื่อถือด้วย ก็มีการรายงานตรงกันครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับดอนนี่ ฟานเดอเบคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยนักเตะจะเซ็นสัญญากันห้าปี อยู่ในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยถึงปี สองพันยี่สิบห้า ขณะที่ค่าตัวนะครับของดอนนี่ ฟานเดอเบคเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบล้านยูโร แล้วก็บวก add-on อีกห้าล้านยูโรในอนาคต ทำตามเงื่อนไขก็เอาไปเลยอีกห้าล้านยูโรถือว่าเป็นตัวเลขที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมพึงพอใจครับแล้วยูไนเต็ดก็มองว่าเป็นตัวเลขที่ไม่แพง เพราะว่านักเตะคนนี้อายุน้อย ยี่สิบสาม ปี ฝีเท้าได้รับการยอมรับมากความสามารถมีประสบการณ์พอตัว และยังเป็นนักเตะที่มีบทบาทเล่นได้หลากหลายในแผงมิดฟิลด์ ในขณะที่โรมาโน่บอกว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดครับได้ยื่นข้อเสนอไปให้กับทางอาแจ็กอย่างเป็นทางการแล้ว ค่าตัวก็ตามนั้นเลย สี่สิบ ล้านบวก add-on อีก ห้า ล้านยูโร ทุกอย่างจะจบลงภายใน สอง หรือว่า สาม วันนี้นะครับหรือว่าอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่นี่คือเรื่องจริงไม่อิงนิยายครับ ตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนการเตรียมเอกสาร แล้วก็การตรวจร่างกายเท่านั้นอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง บอกเลยนะครับว่า นี่คือตัวแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วเป็นตัวที่ดีด้วย อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าดอนนี่ ฟานเดอ เบคเนี่ยเป็นนักเตะที่น่าจับตามองมาก เป็นนักเตะอายุน้อยแต่ร้อยความสามารถ เราเล่นได้หลากหลายเติมเต็มในสิ่งที่ขาดได้ แล้วก็แน่นอนครับ การทำสัญญาระยะเวลาถึง ห้า ปี มันชัดเจนมากว่านี่คือปัจจุบันและอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ดังนั้นเป็นข่าวดีเลยของใครก็ตามทีที่เป็นแฟนผีครับ บอกเลยว่าคุณได้ตัวดีแล้วราคาไม่แพง แล้วมันจะไม่ใช่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แฟนผีทุกคน รับทราบกันตรงนี้ด้วยว่า ตอนนี้แมนยูก็วางเป้าไปที่เจดอนซานโชเหมือนกัน ยังคงมุ่งมั่นปักหลัก และก็รักเดียวใจเดียวกับเจดอนซานโชไม่ยอมไปมองเป้าหมายอื่นเลย เพียงแต่ว่าก็กำลังจะพยายามนะครับในการที่จะโน้มน้าวจิตใจดอร์ทมุนด์แล้วก็ทำให้ดอร์ทมุนด์ยอมที่จะลดค่าตัวจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรมาเป็น หนึ่งร้อย ล้านยูโรให้ได้กำลังจะจะเล่นกับเวลาสำหรับในการคว้าตัวเจดอนซานโชเท่านั้นไม่พอ อาจจะมีการเสริมทัพในแนวรับด้วยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟแต่จะต้องเป็นแบบ step by step ครับ เอาให้ดอนนี่ ฟานเดอ เบคจบก่อน ตามด้วยเจดอนซานโชถ้าจบเมื่อไหร่ก็จะเป็นทางด้านของกองหลัง ดังนั้นใครเป็นแฟนผีบอกเลยนี่คือวันที่ดีของคุณ คุณกำลังจะได้นักเตะคนใหม่ในตลาดรอบนี้ ตามที่ตัวเองเนี่ยรอคอยกันมาหลายเดือนครับ จากแมนยูครับมาดูที่เอเวอร์ตันกันบ้างเอเวอร์ตันของคาร์โล อันเชล็อตติครับกำลังออกอาวุธได้อย่างน่าสนใจ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาชัดเจนครับ มีข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนคนนี้แหละเขาบอกว่า Here we go ครับ เอาละพอเขาพูดว่า Here we go เมื่อไหร่เนี่ยมันชัดเจนมากว่าดีลนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วโรมาโนก็รายงานครับว่าคาร์โลอันเชลอตติกำลังได้ศิษย์เก่าของตัวเองมาร่วมทีมอีกครั้ง นั่นก็คือศิษย์เก่าจากนาโปลีที่ชื่อว่าอัลลันครับ เป็นกองกลางตัวรับดีกรีทีมชาติบราซิล แล้วกำลังจะได้มาร่วมทีมนะครับค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านยูโร บวกกับโบนัสอีก สี่ ล้านยูโรครับ ซึ่งสมัยที่อันเช่เนี่ยคุมทีมนาโปลีอยู่นะครับอัลลันคนนี้แหละ เรียกได้ว่าเป็นมิดฟิลด์คนสำคัญ เป็นมิดฟิลด์ key man ที่ขาดไม่ได้ผนึกกำลังร่วมกับฟาเบียงรุยส์ในแผงกองกลางได้อย่างสมดุลและก็ลงตัว และสิ่งที่อันเช่ต้องการก็คือนำเอาอลันเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกำหนดบทบาทนะครับในเรื่องของเชิงรับ เพราะว่านับตั้งแต่ที่เอเวอร์ตันเนี่ยปล่อยทางด้านของอิดิซากานาเกไปให้กับเปเช เอเวอร์ตันไม่มีกองกลางตัวรับที่ไว้ใจได้เลย อันเช่มองเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลยไปเอาตัวอลันมาร่วมทีมนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับในเวลาเดียวกัน โรมาโน่ก็ยืนยันว่าเอเวอร์ตันกับเรอัลมาดริด กำลังดีลแล้วก็เจรจากันอยู่แล้วคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะมากกับในกรณีคว้าตัวฮาเมสโรดริเกสครับแล้วเห็นบอกว่ามีการยืนยันนะครับว่าฮาเมสโรดริเกสจะมาตรวจร่างกายกับเอเวอร์ตันภายในกรอบสัปดาห์นี้ ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ล้านยูโร ซึ่งอยู่ในช่วง Advanced Stage ครับกำลังดีลกันอยู่ว่าจะจบที่เท่าไหร่ดีแต่ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดตามสื่อที่น่าเชื่อถือได้และโรมาโน่ที่รายงานไป สอง ตัวนี้นะครับเป็น สอง ตัวที่เข้าใกล้ที่สุดสำหรับเอเวอร์ตันนะ แล้วถ้าเอเวอร์ตัน ได้ทั้งอลันได้ทั้งฮาเมสโรดริเกสบอกเลยนะครับว่าเอเวอร์ตันจะเป็นทีมที่น่ากลัวไม่น้อยเลย จากเดิมทีนะครับที่อันเชลติเนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนทางด้านของมาโกซินวาเอเวอร์ตันก็กลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งเวลาที่ได้เล่นในรั้วกูดิสันพาร์คกลายเป็นทีมแพ้ยาก แล้วก็ปรับปรุงขึ้นมามากครับ เพียงแต่ว่าไอตอนที่ออกไปเยือนเนี่ยแล้วเอเวอร์ตันในยุคของอันเช่เนี่ย แพ้ให้กับแมนซิตี้แพ้กับสเปอร์เชลซีอาร์เซนอลมันก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าพวกเขายังมีกำแพงที่สูงมากๆ ในการที่จะทลายกำแพง Big Six ในฤดูกาลถัดไปดังนั้น สิ่งที่อันเช่ต้องทำก็คือการเสริมทัพ แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด อันเช่จะได้ร่วมงานกับทั้งฮาเมสโรดริเกสที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว สอง ครั้งกับบาเยิร์นและก็เรอัลมาดริดแล้วก็อัลลันนะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่าจากนาโปลี เมื่อได้ สอง คนนี้ครับมันเลยเห็นภาพที่มันชัดเจนนะครับว่าเอเวอร์ตันในยุคของอันเช่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ-สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีความน่ากลัวขึ้น แล้วอันเชลตินะครับ เป็นกุนซือที่เก่งในเรื่องของการดึงศักยภาพตัวนักเตะออกมาใช้งานได้อย่าง เกินขีดความสามารถ และเขาเป็นกุนซือที่ไม่ยึดติดระบบการเล่นใด ๆ เลย ปรับเปลี่ยนได้ตลอดยืดหยุ่นตามสถานการณ์ที่เจอได้ตลอดไม่ว่าจะเป็น สี่ สี่ สอง สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือจะเป็น สี่ สี่ สอง แบบ diamond เหลี่ยมเพชรก็ได้ได้หมดเลยครับ แล้วภาพหน้าตา ทีมเอเวอร์ตันถ้าหากว่าได้ตัวอลัน ตัวฮาเมสโรดริเกสเนี่ยตามที่ผมขึ้นหน้าจอเอาไว้ให้เนี่ยบอกเลยนะว่ามันดูกลมกล่อมอย่างบอกไม่ถูก แผนผังของเอเวอร์ตันในฤดูกาลใหม่เนี่ยบอกเลยว่ามันน่าสนใจ หน้าประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด แบ็คขวาก็จะเป็นเชมัสโคแมน นะตราบใดที่ยังไม่มีใครก็ใช้เชมัสโคแมนไปก่อน แบ็กซ้ายจะเป็นลูคัสดีนครับ คู่เซนเตอร์สามารถเป็นทางด้านของ เจอรี่มีน่าก็ได้ไมเคิลคีนก็ได้ไมเคิลคีนอาจจะเป็นตัวหลัก และล่าสุดเขาเองก็เพิ่งจะต่อสัญญากับทางเอเวอร์ตันไปนะครับอยู่ต่ออีก ห้า ปีหลังจากนี้เป็นต้นไปเพราะว่านี่คือตัวหลักของทีมเอเวอร์ตันในยุคของอันเช่ สิบเอ็ด นัดท้ายก่อนจบฤดูกาลเขาลงเล่นทุกนาทีครับและกำลังฟอร์มดีขึ้นดีวันดีคืนด้วยมีข่าวว่าบาร์ซ่าต้องการจะได้โรนัลด์คูมันอยากจะร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช่เซนเตอร์คู่ของไมเคิลคีนเจอรี่มีน่าก็จะเป็นไมเคิลคีนกับทางด้านของเมสันโฮเกต นะครับขยับไปแดนกลาง ถ้ามันเป็น สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สี่ สอง แบบ diamond เหลี่ยมเพชรเนี่ย ตัวรับอาจจะเป็นอารันหรือตำแหน่งตรงนั้นอาจจะเป็นเมสันโฮเกตที่ขยับขึ้นมายืนเป็นตัวรับได้สองตรงกลางก็จะเป็นอันเดรโกเมสกับอารันไปแล้วก็มีฮาเมส โรดริเกซนะครับคอยปั้นเกมอยู่ข้างหลังทางด้านของ คู่กองหน้าริชาริซอนแล้วก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน ซึ่งภาพที่เราได้เห็นณตอนนี้นะครับถ้าหากว่าได้ตัวอารันได้ตัวฮาเมส โรดริเกซเนี่ย เอเวอร์ตันจะมีเซนเตอร์ที่แข็งแกร่ง เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แบ็กสองฝั่งเติมเกมได้ดี เปิดบอลริมเส้นได้ช่วยเหลือทางด้านข้างได้และขยับไปสันโฮเกตมายืนเป็นกองกลางตัวรับ ในเวลาเดียวกันถ้าหากว่าฟูลแบ็กขึ้นสูงไปเมสันโฮเกตขยับต่ำลงมายืนเป็นหลังสามก็ได้รวมไปถึงนะครับอันเดรโกเมสกับอารันก็เป็นกองกลางที่ฝีเท้าดีเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันได้ค่อนข้างดี ในขณะที่ฮาเมส โรดริเกซครับคอยเชื่อมเกม ในแนวรุกเปิดป้อนบอล killer pass อะไรต่างๆสั้นยาวอะไรก็แล้วแต่ ให้กับทางริชาริซอนและก็โดมินิกคัลเวิร์ตเลวิน ซึ่งมันจะทำให้เอเวอร์ตันมีการสร้างสรรค์การทำประตูได้ค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าอ่ะโอเคปีที่แล้วเนี่ย ปัญหาเอเวอร์ตันคือกองหลังเสียประตูง่ายไม่พอกองหน้ายังฝืดเคืองด้วยนะครับถ้าตัดเอาริชาริซอนกับโดมินิกคัลเวิร์ตเลวินออกไปซึ่งทั้งคู่เนี่ยทำคนละสิบสามประตูในพรีเมียร์ลีก ดาวซันโวเบอร์สาม คุณรู้ไหมใครครับคือเบอร์นาร์ดนะฮะแล้วยิงไปเพียงแค่สามประตูเท่านั้น แต่เมื่อมีฮาเมส โรดริเกซเข้ามามันจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญเลยสำหรับแนวรุกของเอเวอร์ตันนะครับ แล้วไอตอนที่ฮาเมส โรดริเกซ peak ๆในยุคของอันเช่สมัยที่คุมทีมเรอัลมาดริดเนี่ย ในปีแรกปีนั้น ฮาเมส โรดริเกซยิงไปถึงสิบเจ็ดประตูนะครับจากการลงเล่นสี่สิบหกเกม ซึ่งแน่นอนครับเมื่อได้อัลลันเมื่อได้ฮาเมส โรดริเกซมันเลยทำให้ภาพรวมบนหน้ากระดาษของเอเวอร์ตันดูกลมกล่อมดูมีความลงตัวมากขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอันเชลติจะผสมผสานทีมชุดนี้ ได้อย่างลงตัวมากน้อยเพียงใด แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อได้นักเตะคุณภาพ อาลันฮาเมส โรดริเกซ แล้วยังอาจจะมีอับดุลไลดูกูเร่จากวัตฟอร์ดรวมไปถึง นายประตูที่ชื่อว่าเซโกโรเมโรนะครับที่ตกเป็นข่าวว่าอันเช่เนี่ยต้องการที่จะได้ตัวแล้วก็มา ทดสอบมาผลักดันมากดดันทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดไปในตัวด้วย มาเลยทำให้เอเวอร์ตันมีขุมกำลังที่ใหญ่และก็ยาวมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นเอเวอร์ตันทำผลงานได้ดีกว่าเดิมนะครับกว่าเดิมที่จบได้เพียงแค่อันดับสิบสองจากฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อแต่บอกเลยนะครับว่า เอเวอร์ตันในฤดูกาลใหม่ น่ากลัวแล้วก็ไม่ธรรมดาถ้าหากว่าพวกเขาจบดีลกันได้เสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งอลันทั้ง ฮาเมส โรดริเกซทั้งดูกูเร่แล้วก็ซิโก้โรเมโรนะครับอันนี้ติดตามกันต่อได้เลยนะครับอ่ะนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไว้ติดตามกันนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ